โอเค กล้ามกล้ามกล้าม โอ้โห พี่สิงห์ยกทั้งวันเลยครับผม <laughs> นางลอยนางลอย
มดมาไงวะเนี่ย
มา
นางลอยครับนางลอย พี่ไต๋สิงห์เพชรบุรีครับผม
เที่ยวกรุงเทพเลยกัน
สวยเลย
ไอ้ขี้แคกก็ไม่มีใครเกิด กูระเบื่อ ตัวสวยเหลืองเหลือง
เหลืองสวยครับ
เอาทาหันหน้าหน่อย
ไต๋สิงห์ครับไต๋สิงห์
ทำมันสิไม่ใช่ปล่อยให้ลูกค้ามานั่งทำ เวรจริงๆ
สวยอีกแล้ว
โก้ได้ลุงนี่เหลืองนะเนี่ย สวยเนี่ย
ยกอีกแล้ว